ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออำนาจของพระศรีศาสดาประชานาถ พระไพรีพินาศและก็หลวงปู่ทวด วัดพระโคะครับก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัวจงมีแต่ความสุข ประสบแต่ความสำเร็จในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนำพาครอบครัวของท่านไปสู่เป้าหมายที่ ประสงค์ครับและก็ เป็นกำลังสำคัญให้กับกรมประมงในการที่จะพัฒนาเพื่อพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องเกษตรกรชาวประมง ที่ต้องการบริการจากพวกเราอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจและก็ส่งความสุข สวัสดีตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวประมงเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ผู้ประกอบการตลอดห่วงโซ่การผลิตทางด้านการประมงและ เจ้าหน้าที่กรมประมงทุกท่าน เนื่องจากที่จะถึงโอกาสวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ผม ในนามรองอธิบดีกรมประมง ก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือขอให้ดลบันดาลอำนวยพรอวยชัยให้กับ พี่น้องเกษตรกรชาวประมงและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน จงมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงประกอบอาชีพเจริญก้าวหน้าช่วยกันผลักดันธุรกิจด้านการประมงของประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวกรมประมงพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมง และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการประมงครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่กำลังจะผ่านไปนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมงก็ยังคงประสบกับปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นในเรื่องของสภาวะโลกร้อนในเรื่องของปัจจัยการผลิตที่มีราคาสูงขึ้นในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีอยู่ อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ยังผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของทุกภาคส่วนนะครับผมต้องขอขอบคุณมาณที่นี้สำหรับปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองปกป้องรักษาทุกท่าน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีธุรกิจที่ก้าวกระโดด สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาที่ดีงามทุกประการ กับผมเชื่อว่าในปีหน้าเป็นปีกระต่าย เป็นปีแห่งการก้าวกระโดดในความเจริญรุ่งเรืองในภาคส่วนของการประมง เป็นอย่างแน่นอนครับ ขออำนวยพรแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ของทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวกรมประมง เกษตรกร ชาวประมง รวมถึงท่านผู้ประกอบการด้านประมงทุกท่านครับในรอบปีที่ผ่านมา พวกเราได้ร่วมกันทำงานฝ่าฟันปัญหาแก้ไขปัญหาอุปสรรคหลายเรื่องได้ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดีแต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องช่วยกันดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายรวมถึงในเรื่อง ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะมาถึงเราก็มีงานที่จะต้องทำ ต่อเนื่องนะครับ จากปีที่ผ่านมารวมถึงปัญหาใหม่ๆที่อันอาจจะเกิดขึ้นพวกเราทุกคน คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจ ทำงานต่อไปนะครับ ผมก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงาน มีความมั่นคง ในครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนขอให้เดินทางโดยความปลอดภัย และขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมง พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชาวประมง และก็ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนครับ การขับเคลื่อนการพัฒนาของการประมงของประเทศไทย ในปีที่ผ่านมาภายใต้การกำกับดูแลของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนและ กรมประมงโดยการนำของท่านอธิบดีกรมประมงท่านเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ได้ให้การช่วยเหลือดูแลและก็ผลักดันโครงการ ที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาด้วยดีโดยตลอดนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องข้าราชการพี่น้อง ชาวประมงเกษตรกรนะครับที่ให้ความร่วมมือในการ ขับเคลื่อนภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาในเราได้ประสบปัญหานานาประการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่ระบาด โรคนะครับแล้วก็อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแต่เราก็ได้ช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนภารกิจ พัฒนาภาคการประมงของไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดี ครับเนื่องใน วาระดีถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมก็ขอส่งความปรารถนาดีต่อทุกๆท่านที่กล่าวมาแล้วนะครับขอให้มีพลัง ขอให้มีแรงบันดาลใจในการที่จะขับเคลื่อน ภารกิจของกรมประมงภาคการประมงของไทยให้มีความเข้มแข็งซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อการ พัฒนาประเทศให้มีความแข็งแกร่งนะครับก็ขอพลังบุญนะครับ และก็ ช่วยหนุนนำให้ชีวิตของทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งประการนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไปสวัสดีปีใหม่ครับ